แม้ว่าการแข่งขันศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือฟุตบอลยูโรจะทำการหยุดพักหลังจากเตะรอบแบ่งกลุ่มจบไปครับในที่สุดก็ได้ 16 ทีมสุดท้ายเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ดีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศึกฟุตบอลยูโรในรอบวันที่ผ่านมา มันก็ได้มีหนึ่งในประเด็นที่ดูจะน่าสนใจ และควรจะหยิบยกมานำเสนอเป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวครับมันถูกเปิดเผยจากสื่ออย่างเลเนโวสื่อดังในประเทศสเปนที่ได้รายงานว่าทางยูฟ่าสั่งให้ทีมงานผู้ตัดสินจากประเทศสเปน 4 ราย ยุติการทำหน้าที่ในศึกฟุตบอลยูโร 2024 เนื่องจากผลงานการตัดสินในรอบแบ่งกลุ่มของพวกเขาครับมันดูจะไม่ค่อยน่าประทับใจเอาซะเลยแหละครับ โดยการเปิดเผยดังกล่าวครับมันถูกรายงานตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาได้มีการเปิดเผยชื่อของกิล มานซาโนผู้ตัดสินหลัก เดียโก้ บาเบโร เซบียา กับอังเกล เนวาโด โรดริเกซ 2 ผู้ช่วย และเอนันเดซ เอนันเดส ผู้ตัดสินในห้อง VAR ทั้ง 4 รายถูกสั่งให้ออกจากทัวร์นาเมนต์ที่เยอรมนี และกรรมการชาวสเปนทั้ง 4 รายที่ได้กล่าวไปครับพวกเขาได้ลงทำหน้าที่ในเกมที่ฝรั่งเศสเฉือนชนะออสเตรียไปได้1-0 และมีข้อผิดพลาดในครึ่งแรกไม่ยอมให้ออสเตรียนั้นได้ลูกเตะมุมจนเป็นที่มาให้ทัพตราไก่นั้นได้ประตูตัดสินเกมทางฝั่งของออสเตรียไม่พอใจเพราะพวกเขาเห็นอย่างชัดเจนว่าไมค์เมยองนายด่านชาวฝรั่งเศสได้ปั่นลูกยิงของคริสตอฟ บวมการ์เนอร์นอกจากนี้พวกเขายังรู้สึกว่าเกมดังกล่าวมีใบเหลืองรวมเยอะเกินเหตุออสเตรีย 3 ใบฝรั่งเศส 2 ใบซึ่งทางฝั่งของทัพตราไก่แม้พวกเขาจะได้ประโยชน์จากจังหวะประตูขึ้นนำแต่โดยรวมพวกเขาก็ยังไม่พอใจในการทำหน้าที่ของมันซาโนและทีมงานเช่นกันเพราะพวกเขารู้สึกว่าปล่อยให้ทางออสเตรียนั้นเล่นหนักเกินไปโดยเกมดังกล่าวมีการทำฟาวล์มากที่สุดในทัวร์นาเมนต์ถึง 24 ครั้ง อีกทั้งผู้ตัดสินในห้อง VAR อย่างเอนันเดซ เอนันเดสก็ยังได้ก่อความผิดพลาดในเกมนัดสุดท้ายที่ทีมชาติสกอตแลนด์พ่ายฮังการีไป1-0 โดยเหมือนให้จุดโทษจากจังหวะที่สจวตอาร์มสตรองตัวรุกจากแดนวิสกี้โดนปะทะล้มซึ่งจากปัญหาทั้งหลายส่งผลให้ทางยูฟ่าได้ตัดสินใจให้ทั้ง 4 คนเลิกทำหน้าที่จนณตอนนี้ครับมีผู้ตัดสินจากสเปนเหลือในทัวร์นาเมนต์เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นก็คือมาร์ติเนส มูนูเอราอีกหนึ่งผู้ตัดสินในห้อง VAR นั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ